สวัสดีครับ ผม Pee Smiles ครับหลังเกมฟุตบอลไทยลีกนะครับ เกมระหว่างบุรีรัมย์เปิดบ้านเจอเชียงรายยูไนเต็ด เกมนี้ก็เป็น บุรีรัมย์ครับ ชนะเชียงรายไป สองต่อหนึ่ง ก็ ยินดีกับชัยชนะของบุรีรัมย์ด้วยครับ ก็เป็นการ เริ่มต้นคุมทีมของโค้ชใหม่อย่างโค้ช จอร์จินโญ่ที่ทำผลงานได้ตามเป้าหมายครับ ก็เป็นหนึ่งเกมครับที่ อึดอัดเหมือนกันครับ แม้ว่า บุรีรัมย์จะชนะสองต่อหนึ่งเพราะว่าเชียงรายนี่ก็มาเล่นเกมรับได้อย่าง เหนียวแน่นครับ ทำได้ดีมากครับในส่วนของเกมรับทางฝั่งเชียงราย แต่ก็ โชคดีครับที่บุรีรัมย์ ชนะเชียงรายในวันนี้ได้ ในส่วนของการตัดสิน ของผู้ตัดสินนะครับ ก็มีบางจังหวะที่ ค้านสายตาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยบุรีรัมย์ก็ชนะและได้สามคะแนนครับ สู้ต่อไปครับบุรีรัมย์